เปิดเตากันเลย มาเจอกับบ้านขนมอุ่นใจสอนสร้างอาชีพนะคะ วันนี้จะมาสอนทำเค้กไข่ไต้หวันนะคะ แป้งของเขานุ่มมากๆเลย สูตรนี้อร่อยด้วยนะคะ อร่อยลงตัว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ในอ่างนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ วันนี้ใช้เป็นคาโนล่า 80 กรัมนะคะ อุ่นเขาให้พออุ่นๆนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการผสมแป้ง แล้วก็ลดการเกิดฟองนะคะ แป้งใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ 5 กรัมนะคะ ร่อนไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่เข้าลงไปเลย แล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ เนื้อเขาจะเนียนนิดนึงนะคะ ตอนที่เราคนกับน้ำมันนะคะ คนให้ทั่วเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นั้นก็ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ ชั่งไว้ที่ 100 กรัมนะคะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ก็จะเป็นไข่ไก่ ไข่แดง 6 ฟอง แล้วก็ไข่ทั้งใบ 1 ฟองนะคะ เกลือป่นค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ อันนี้ช่วยดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราก็เอาแป้งนะคะที่เราได้เตรียมไว้แล้วมารองสัก2ครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาตีเมอแรงกันอ่างจะต้องสะอาดนะคะ หัวตะกร้อของเราด้วยต้องสะอาดนะคะ ไม่มีคราบน้ำหรือน้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวเมอแรงเขาจะไม่ขึ้นนะ เราก็ใส่ไข่ขาวนะคะ ลงไป 6 ฟองนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ตีเขาพอขึ้นฟองหยาบนะคะ ใช้สปีดกลางนะคะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สัก 3 รอบนะคะ แล้วก็เพิ่มความเร็วสปีดได้เลยนะคะ การตีมือแรงนะคะ เราจะต้องใช้ตะกร้อเนี่ยค่ะ ตีเขาให้ทั่วอ่างเลยนะคะ ทั้งขอบทั้งก้นนะคะ เพื่อที่จะให้ลดฟองอากาศ แล้วก็เกิดฟองอากาศน้อยที่สุดนะคะ ตอนที่เราทำเค้กนะคะ การดูเมอแรงเนี่ยค่ะ ดูที่เขาเป็นริ้วนะคะ หรือว่าเริ่มเป็นจะงอยปากนกนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าได้เนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเมอแรงนะคะ มาใส่ในแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณนะคะ 2 รอบนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องคนเขาอย่างเบามือนะคะ แต่ก็พยายามทำให้ไวนะคะ ข้างล่างวนเขาขึ้นมาเลยค่ะ ระหว่างคนนะคะ เราก็พยายามเช็คแป้งด้วยว่ามีเมอแรงที่เป็นก้อนไข่ขาวอยู่อีกไหมนะคะ จะต้องคนเขาให้ละเอียดนะคะ ไม่มีเศษไข่ขาวอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้พายเขาช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ กวาดข้างล่างที่อาจจะเป็นน้ำของแป้งอยู่นะคะ ให้เขาเข้ากันให้หมดนะ ระหว่างที่ทำอยู่นี้อย่าลืมที่จะวอร์มเตาไว้ก่อน 10 นาทีนะคะ ไฟบนไฟล่าง 150 องศาค่ะ พิมพ์วันนี้นะคะใช้เป็น 8x8 นิ้วนะคะ สูตรนี้ก็จะได้1ถาดนะคะ ถาดของเราก็ทาด้วยเนยขาวนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไข่ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้เขาเป็นรอยยับหรือยู่อยู่นะคะ ไข่นะคะ อันนี้เราเทเขาลงไปเลยค่ะ ให้เขาเข้ามุมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไล่ฟองอากาศนะคะ ใช้เป็นไม้ปลายแหลมนะคะ ไม้ลูกชิ้นหรือไม้ที่เรามีที่สะดวกนะคะ ไล่ฟองอากาศให้ถึงก้นถาดเลยนะคะ ทั้งแป้งของเรานะคะ พอใส่ถาดเรียบร้อยนะคะ เรานำเข้าเตาอบเลยไม่วางพักไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะนอนก้นนะ การอบวันนี้นะคะ ก็จะรองน้ำไว้แล้วนะคะ ประมาณ 1 เซนนะคะ แล้วเราก็ใส่ถาดเข้าไปเลย อบไฟบนล่าง 150 องศานะคะ เป็นเวลา 50 นาที แล้วแต่เตาของแต่ละคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 50 นาทีแล้วนะคะ เราเอาขนมออกจากถาดรองน้ำนะคะ แล้วก็ไล่ความชื้นเขาอีกสัก 10 นาทีค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็พักให้เขาเย็นลงนิดนึงประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาคว่ำหน้าเค้กกันนะคะ ใช้เป็นกระดาษไขนอนสติ๊กนะคะ อย่าลองเป็นกระดาษไขธรรมดานะคะ เพราะเอื้องลองมาแล้วเนาะ หน้าของเขาจะติดกระดาษหมดเลย แต่เขาอย่างเบามือนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดกระดาษไขนะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาคว่ำหน้าเขากลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้วยถาดใบเดิมนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ไม่ติดหน้ากระดาษเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบ่ง เค้กเพื่อทำการตัดกันนะคะ ใช้เป็นช่องนะคะที่สำเร็จรูปกว้างประมาณ 2.5 คูณ 2.5 นิ้วนะคะ วางเขาไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มีดตัดอีกทีนึงค่ะ ใช้มีดแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะไปตัดเราก็เอาเขามาอังไฟเพื่อให้ร้อนนิดนึง หน้าของเขาจะได้สวยนะคะ แล้วก็พาไปตัดหน้าเลยนะคะ ตัดตรงๆลงมาแบบนี้นะคะ อย่างเบามือนะคะ ตรงๆลากเขา แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ พอได้2ครั้งเราก็นำเขาไปอังไฟอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าความร้อนเขาจะเริ่มหมดแล้วนะคะ นะคะ ทุกคนก็ทำได้นะ ลองทำดูนะคะ ถ้ามีวิธีตัดของเขาแล้วเรามีประสบการณ์เนี่ย หน้าของเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประทับตาร้อนกันนะคะ ตาร้อนเราจะต้องนำไปจุ่มน้ำมันไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเขามาอังไฟประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็นำมาประทับที่หน้าขนมของเราเลย 1 2 3 4 5 นะคะ ก็จะได้หน้าสวยออกมาประมาณนี้นะคะ ประทับให้ทุกลูกเลยนะคะ ทำง่ายนะคะ ทุกคนก็ทำได้เนาะ สวยงามมากๆนะคะ ตาประทับร้อนก็มีขายทั่วไปใน Lazada ก็มีนะคะ ลองหาดู แป้งของเรานุ่มมากๆเลยนะคะ เป็นฟองน้ำเลยนะคะ ถ้าเกิดเนื้อเขาได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราบีบเข้าไปแล้วเนื้อของเขาจะไม่ยุบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องวันนี้นะคะ เอื้องใช้เป็น P24 นะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะคะ กล่อง P24 ก็จะพอดีกับขนมที่เราตัดแบ่งไว้นะคะ ก็บรรจุเขาไปเลย กล่องตัวนี้จะเป็นแบบล็อกนะคะ ล็อกได้ทั้ง4มุมเลยนะคะ เราก็ล็อกเขาให้เรียบร้อยจะได้ไม่มีลมเข้านะคะ พอเราแพ็คเสร็จทุกลูกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สูตรเค้กไข่ไต้หวันวันนี้ที่เราเอามาฝากนะคะ อร่อยลงตัวทำง่ายขายได้จริงนะคะ คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอื้องได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ